สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มะยูสคาร์นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ช่องรถเก๋งมือสอง by มะยูสคาร์นะครับ วันนี้นะครับมีรถเก๋งซีดานนะฮะ พามาแนะนำให้คุณลูกค้าได้ดูนะฮะ และหน้าผมนี้เลยนะครับ ก็คือเจ้าตัวรถเก๋งซิตี้คาร์นะครับ กับ Honda City หนึ่งจุดห้า SV นะฮะ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะฮะ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา City รุ่นนี้อยู่นะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะฮะ มะยูสคาร์หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Honda City คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยว่าเจ้าตัว Honda City คันนี้น่าสนใจยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Honda City คันนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับเป็นตัวท็อปสุดนะฮะราคาขายนะครับพิเศษเลยสำหรับลูกค้าที่ได้ดูในคลิปนี้นะครับ ราคาขายปกติอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่ได้ดูคลิปนี้นะครับนะผมขายเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะฮะอ่าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยพออยู่ประมาณ แปดพัน นะฮะอ่านะครับแล้วก็ได้เป็นดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับอ่ะนะครับคันนี้ก็เป็นสีขาวด้วยนะครับ เป็นสีขาวโบนะ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบโคมไฟแบบใสๆนี่เลยนะครับ เป็นไฟฮาโลเจนนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ นี่นะครับ มีกระจังหน้าที่เป็นสีโครเมียมนะครับ มีโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะครับ ตัวรถนะครับ เครื่องยนต์เบนซิน i-VTEC ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับอ่ารายละเอียดตัวรถเดิมๆ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ รถสวยๆเลยนะครับ สามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับ บางๆนะฮะ รัดด้วยกับยางยี่ห้อเมสซิสนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับนะคันนี้ก็ยางก็สเปคเดิมโรงงานนะครับ นี่นะครับเป็น หนึ่งแปดห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับล้อแม็กสี two-tone นะครับกรอบ สิบหก นิ้วนะฮะสี่รูร้อยดิสเบรกสี่ล้อ กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี มาให้นะครับ กุญแจ smart keyless เมื่อเปิดจะเป็นสีโครเมียมนะครับ อ่า สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ในส่วนตัวเสา B ก็จะเป็นสีดำด้านติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเสารับสัญญาณเป็น shark fin นะครับ หรือว่าครีบฉลามนั่นเองนะครับ ในส่วนตัวด้านท้ายนะคันนี้นะครับ ก็เป็นไฟท้ายนะฮะที่ดีไซน์ออกมาได้ดูสปอร์ตมากนะครับ เป็นหลอดไส้นะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้ มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับนะสวยๆเลยนะครับฮะสวยมากนะครับ คันนี้ราคาพิเศษด้วยนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ใครสนใจนะฮะกิ้งกังกันเข้ามาได้เลยนะครับ ประตูด้านหลังเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับในส่วนของตัวตัวด้านหลังนะครับ อ่านะฮะรายละเอียดด้านหลังคลิปๆเลยนะครับ น็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะฮะลูกค้าเดิมๆนะครับผม อ่าตัวนี้ก็สามารถพับเบาะได้ด้วยนะฮะนะครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างมากนะครับนะ ยางอะไหล่ต่างๆอยู่ครบยังไม่ใช้งานเลยลูกค้านะครับ อ่านะฮะสวยๆเลยนะครับสนใจติดต่อมาด่วนเลยนะครับนะบอกได้เลยว่ามาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะครับในส่วนตัวภายในนะจะได้เป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับ แผงประตูสีดำกระจกไฟฟ้านะครับมีสครับเป็ดติดมาให้เรียบร้อยนะครับเบาะผ้านะครับแบบนี้เลยนะครับ มีที่วางแขนวางแก้วน้ำมาให้เรียบร้อยนะครับ มี power outlet มาให้สองช่องนะครับ แล้วก็นะพวงมาลัย multifunction Cruise Control นะครับ นี่เลยนะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของตัว เบาะด้านหน้านะครับจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ พวงมาลัย multifunction Cruise Control มี Paddle Shift มาให้ด้วยนะไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน กิโลนะครับ นะเป็น Push Start นะครับแบบนี้เลยนะครับรถผู้หญิงใช้นะครับ L Auto นะครับเกียร์ Auto ซี วี ที แล้วก็มีกล้องถอยหลังนะครับ นี้เลยนะฮะสวยๆนะใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับยังไม่มีเนื้อคู่นะฮะคันนี้นะครับนี่ราคาหน้าป้ายนะครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะแต่สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับรับไปเลยนะฮะส่วนลดนะครับผมขายเพียงหนึ่ง สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะฮะลดไปเลยนะครับ หมื่นห้าพัน นะครับ อ่าสวยๆไปดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่นะฮะในส่วนตัวห้องเครื่องนะครับ เป็นตัวเครื่องเบนซินนะฮะ หนึ่งจุดห้า ลิตร นี่นะครับเครื่อง i วี Tech แบบนี้นะครับ น็อตเนิร์ดไม่มีขยับเดิมๆนะฮะสวยๆห้องเครื่องแห้งสนิทเลยนะครับ นะมี warranty ให้นะครับสามเดือนนะฮะหรือว่าเก้าสิบวันนั่นเองนะครับนะในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับ นะแล้วก็เกียร์แล้วก็ระบบไฟนะครับเรา warranty ให้มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินไปให้หนึ่งปีนะครับก็สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะครับราคาขายเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับสนใจติดต่อมาได้เลย ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับมาอิสคานะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีผมมาอิสคาก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ